อีซ้อขยี้ข่าวทิ้งระเบิดอีกลูกปมดาราสาวออ่างทำธุรกิจสีเทาใหญ่ไม่น้อยหน้ากว่ามาเก๊า 888 สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าขาเผือกก็ไม่ได้พักเลยสำหรับเพจดังออกมาเปิดโปงธุรกิจสีเทาที่มีเหล่าคนบันเทิงไปเอี่ยวด้วยจนกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังมีออกมาเรื่อยๆเช่นเดียวกับเพจบรรจงชงข่าวที่ออกมาเปิดโปงธุรกิจสีเทาโดยรอบนี้ถึงคราวของดาราอักษรย่อออ่างโดยในโพสต์ระบุว่าดาราสาวออ่างคนไหนทำเว็บพนันรายได้เดือนละ 50-60 ล้านถ้าจริงตำรวจรีบตรวจสอบอายัดตัวและทรัพย์สินเดี๋ยวกลัวจะเผ่นก่อนท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สงสัยกันอย่างมากมายว่าดาราสาวออ่างที่ว่าคนนั้นคือใครกันทั้งยังมีอักษรย่อออกมาอีกมากมายก่อนที่จะมีเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าว2ได้ออกมาโพสต์เจาะลึกประเด็นดาราสาวออ่างทิ้งระบอมลูกใหม่ทำเอาหลายคนถึงกับอ๋อขึ้นมาทันทีเมื่อต้นโพสต์ได้มีการโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งคล้ายกับดาราสาวคนหนึ่งที่เพิ่งแต่งงานไปไม่นาน พร้อมระบุบอกว่าโอ้ใครจะไปคิดว่าสุดท้ายแล้วตัวเองกำลังพาเพื่อนรักถูกร่างแหที่นั่งลำบากไปด้วยที่กำลังทำให้สองผัวเมียคู่รักดาราออ่างเกิดอาการปากสั่นหนาวสะท้านเพราะอาจโดนคดีหนักจนเข้าไปอยู่ในเรือนจำในไม่ช้าหลังรู้มาว่ามีข้อมูลมัดแน่นและหลักฐานเชื่อมโยงว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่มีเครือข่ายใหญ่ไม่น้อยกว่ามาเก๊า 888 นั่นเอง และก่อนที่จะมีหลายคนจับตาไปที่นักแสดงสาวอย่างแอร์ภัณฑิลามีชาวเน็ตบางคนบางส่วนก็เข้าไปถามเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยได้มีการคอมเมนต์ใต้ภาพล่าสุดของเธอว่าตามข่าวจริงไหมคะรู้สึกช็อตฟีลอย่างมากเพจแฉกำลังลงหลักฐานต่างๆนะคะลองไปอ่านดูค่ะเพื่อนๆแอร์พากันปิดเฟซ IG หนีแล้วนะสรุปยังไงครับส่วนเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอติดตามฟังความจริงจากปากของสาวแอร์ภัณฑิลาย้ำว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจเพียงเพราะตามล่าสุดสาวแอร์ได้ลงรูปร้านดอกไม้เพราะเมื่อวานในวันวาเลนไทน์ร้านของสาวแอร์มีลูกค้าจำนวนมากซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ขอบคุณลูกค้าซึ่งมีคอมเมนต์บางส่วนที่พูดถึงประเด็นร้อนพนันออนไลน์ในคอมเมนต์
ซึ่งอย่างไรก็ตาม
รวมทั้งก่อนหน้านี้แท็ค ภรัณยูก็ได้เคยออกมาโพสต์ที่ Facebook ว่าไม่จริงใช่ไหมน้อง มีคนส่งมาดาราสาวอกับเว็บพนัน อันนี้ใครมีข้อมูลบ้างตกใจเลย งงเลย ก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวออกไป พร้อมกับโพสต์อีกครั้งว่าโล่งใจมากๆ สบายใจละได้รู้ความจริง ซึ่งหนุ่มแท็กก็ไม่ได้บอกถึงรายละเอียดมากนักว่าหมายถึงอะไร ซึ่งงานนี้เราคงต้องรอความชัดเจนกันอีกที ว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นหมายถึงใครกันแน่ ซึ่งเราเองอย่าเพิ่งคาดเดากันไป เพราะอาจจะไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ก็ได้